โอ้ย ลองตอนสองลองฟังไว้เป็นแนวใดลองฟังไว้ก่อนเด้อท่าน ลำประวัติและตำนาน บ้านหอคำพวมสีจรขั้นตอนนี้ ผาดแห่งจังเชิญฟังบัน แม่ลาไม่มานา ไทยเฮา เออ โอ้ โอ้โอ้ยน้อม โอ้โหโอ้ยโอ้ยน้อง หันมาฟังทางนี้ความพอดีกำลังมวนขอเชิญชวนพี่น้องมาฟังลองดอกต่อก่อนขั้นตอนสองกำลังขอนบันบอนในตำนานบ้านหอคำแต่เดิมดาเพิ่นว่ามาแนวนี้ตามตำราได้เขียนสีพงศาวดารคอยได้อ่านอาณาจักรลาน สร้างสงครามตะฟังของอาณาจักรลานสร้างเด้อพี่น้องอยู่เขตทินแดนไก่ข้าวมีภัยทางการเมืองได้แย่งสิ่งมีเรื่องเคยหุ่งเฮืองแต่ปางคังลัดสมัยพระเจ้าสุริยวงศายังอยู่ปกครองหมู่ภัยป่าประชาเชื่อ ได้ซุ่มเย็นบัดนี้นอคือจังมีเข็นหายอันตรายเข้ามาพาพระองค์ดับชีวา เสด็จสวรรคตเดียว เลยห่อนไปทั่วเมือง ความมักใหญ่นี่แล้วทำให้เกิดเรื่องเครื่องคิดไว้ในใจ หวังไปตนเป็นราชา แม่นพญาเมืองจันทาวจังว่าในข้าวนั้นพระราชธิดาเจ้าสุมังคาลาเห็นแนวที่เกิดขึ้นเป็นไพ่หอนดอกแก้ตัว เลยบ่มัวเมาซาลานครไปไว ไว มลบหนีไก่ละเทือนี้นางทั้งให้ดอกหำหอนเลยไปจอดพักยังหวังขอเพึงบารมีนำเจ้าราชคู่หลวงโพนสมิกผู้เป็นเทราเจ้าดอกอยู่ใน สมัยนั้นพระนางเอ๋ยเจ้าทั้งมีขั้นพร้อมเป็นอย่างน้อคือเฝ้า ฟัง บ่ห่วงหลังบ่ห่วงหน้า จังมา พี่ดอกเพิงเฮา พระนางสุมังคลากะจังเว้าเผยต่อผู้เป็นสงฆ์ พระองค์เอ๋ยเดี๋ยวนี้มีไพ่หอนชาวเมืองได้ปั่นป่วนเลยหวนเหหอดพี่มาขอตน ดอกเพิงบุญยาคู่เจ้าก็รับรู้เลยจัดเราบริวารทั้งทหารและเสนา ญาติโยมให้เตรียมไว้พาพนางไปละข้าวนี้ลบหนีไก่ไปทางลมฝากเวียงจันทน์ฟังผุน ลงไต ได้พักเศร้าผู้ทรงหอคำพุ่นละเจ้าประวัติเราเขียนมาเขตบริคันได้ว่ากันแต่ข้าวนั้นเลยได้ขันอาสาสั่งบริวารขันพร้อมพำปุกหอห้องหอคำให้พระนางได้พักยังสมัยนั้นตั้งแต่นั้นเลยได้ตั้งชื่อบ้านหอคำนครจนมาถึงปัจจุบันชื่อจำเอาเด้อทานเป็นตำนานลานจางพงสาวดานตั้งแต่เก่าเอามาเล่าให้พี่น้องขันฟังแล้ว ให้จื้อจำ ผู้ทรงหอคำบอนนี้นั้นได้เปลี่ยนชื่อใหม่ไปตามกันจังเอิ้นขานว่าผู้หอผู้ห่วงได้ว่ากันทุกวันนี้แม่นแม่นาที่สิขวางขันแต่ว่าความสัมพันธ์ไทยกับลาวยังมั่นแก่นบุญอุ้มฝากเสียงลำฝากเสียงแคนแทนหัวใจพี่น้อง สองกำถ้าฟังโค้งบ้านตะงอหอคำกะอยู่เรียบทรงเรียบทรงเป็นเสื้อศาสตร์เล่าเวียงฟังสำเนียงเสียงจ่าหลดมวนหูบัดยามเบา เลยขอเชิญซุ่มเจ้าไทยเฮาทุกทุกทานมาเที่ยวเมืองบึงกาฬบ้านหอคำมองนี้ ยินดีต้อนรับสู่คน ทั้งอาหารการกินก็มากล้น ชีวิตคนริมคลองทั้งใส่หมองทั้งหาปลาเกษตรกรรมทำนาไรจังว่าเหลียวไปทางกำเห็นแต่ผู้เป็นยานยานทิวทัดเขาลอ ด่านงามหาย ดอกกายกันจังขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวเบิงประเพณีฮีต12เฮามี แต่โบราณได้สืบสานมานานลำแข่งเงื้อยาวทั้งสองกำริมนาทีสองปากฟังเสียงผู้ตะไลดังไหลเรือไฟลองแม่น้ำคนสีเน่นอังออมือนี้เด้อคนมาหลายกะดอได้จดจ่อรอวันสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดมาขึ้นเหนือน้ำเหือไฟงามกะไหลลิ้วกลางลำคลองทั้งสองปัง หยังเก่าโหเสียงดังบัดบังไฟพญานาคขึ้นจากน้ำลอย ลิ้วสู่หน้าผาออกพรรษานี้น่าเชิญมาพบประสบกันยกเป็นวันสำคัญดอกหนึ่งปีดอกมีครั้งยังมีการทำบุญพร้อมสร้างกุศลบ่ได้ขาดตักบาตรเทโวโลหนะดอกพี่น้อง ทางด้านศาสนาสืบชะตาแม่น้ำก็ถือเป็นเหตุประเพณีของชุมชนคนหิมโค้ง ได้สืบสานมานานแท้พ่อแม่พาทำไว้มูลมั่งแต่เก่าก่อนให้หมู่เฮาคิดอาวรณ์เด้อลูกหลานพี่น้อง รักษาไว้บ่ให้หายจังขอเชิญน้องอ้ายพ่อแม่ตายายมากินข้าวง่ายนำกันบัดคำลงแรงคอยลมวอยวอยแนวนี้เฮาเอาแขนออกมา ลอง เเป็นทำนองไล่หน่อยลูกโตปะโท เจ้าจังมวนไหลเอาละหอดบันท้ายสิขอเต่าลาลง สิขอปงเสียงลำไว้แต่พอเพียงนี้สวัสดีขอลาทาน อาวสานไว้นี้ก่อน บุญอุ้มเด้อเป็นผู้ลองบุญอุ้มเด้อเป็นผู้ลองทำน้องเดิมหีดเข้าเฮาทาน ให้จื้อจำหัวคำบาน ให้แวะชม ลมวอยวอย โอ้ โอ้ โอ้ยนอ โอ้ย นอ